หิวข้าวจังกินอะไรดี สวัสดีครับผมเตยนะครับวันนี้เราจะมากินกะเพรากันเพราะว่าผมอยากกินกะเพรามากไปดูกันที่ครัวดีกว่า หนึ่ง ถ่ายยังทำไมก็ไม่เสียงอย่างอื่นเรามารู้จักวัตถุดิบในการทำกะเพรากันนะครับอย่างแรก กระเทียมซีอิ๊วขาวยี่ห้อไหนก็ได้ซอสหอยนางรมยี่ห้อไหนก็ได้น้ำเปล่า แต่มีหดที่ขาดไม่ได้นะครับกระทะ ใบกะเพรามันอยู่ไหนอ่ะ พริกด้วย มึงไม่ได้ซื้อป่ะหรอ
ไม่
อ้าวงั้น ไปขโมยใบกะเพราข้างบ้านกัน
お前はもう死んでいる。何？
กะเพรากู ก็ได้มาแล้วครับใบกะเพรา
เอาแล้วพริกอ่ะ
เออว่ะลืมผมรู้แล้วจะหาได้ไหนสวนแถวบ้านผมไง
หมดแล้วเหรอ
อ้าวแล้วครับเราก็ได้พริกกันมาแล้วนะครับผมนี่พริก ครับ
แล้วหมูอ่ะ
ต้องไปซื้ออันเนี้ย มันเป็นของรับ พี่มีของป่ะ เอาละครับเราก็ได้เนื้อหมูกันไปแล้วครับนี่ อ่ะไปทำกับข้าวกันใส่กระเทียมพริก ไป ผักแล้วก็หมู ใส่ไปตามความชอบ กินเยอะก็ <laughs> กินมันแรงว่ะ ปรุงรส ใส่ไป มันหอย คนก่อน น้ำตาล คน และน้ำเปล่า แล้วก็ใบกะเพรา คน เอากิน ขี้แตก